ท่านบอกลาโปกโปกคนเดียวนี่
บ่บอกไทยเด้
แม่งไหลดิมันอยู่กับน้ำเนาะ
เสียดาย
คือกินข้าวเจ้าลัง คือกินข้าวเจ้าลังเทื่อ
เอาไหม
เอาใส่ถ้วยหน่อยก็ได้
แกงเผ็ดแซ่บเด้อ
นั่นน่ะพัดนั่นน่ะ
บอกโอ้มันสิกิน
โอ้
เอาเด้มาหยังข่อยบ่กินอันนี้ข้าวเจ้าข่อยบ่กิน
เอาข่อยกิน
เอาข้าวเหนียวหุ่นมา เอา
ความหิว
นั่นละ
สะพอนกว้างก็น้อยขาแม่ได้เนาะ
ความหิวจังไหนเจ้าพาข่อยมัน มันสิ 2 ทุ่มแล้วมันฮอดยามข่อยแต่งหน้าแล้ว
เอาเวีย
นางก็สิกินอิ่มนางก็สิพุงออกอะไรตอนไหนเนี่ย
พุงออกมันเป็นเรื่องปกติ
เป็นสติใครตัวว่ากูผู้ให้ กิน
แซ่บดี ขี้เหล็กมา
หมูหุ้งเป็นยังไงเนาะ
ลำๆ ดี
แซ่บอยู่ดอก ผงชูรสซ้อนบักใหญ่หนึ่ง
หาว่า
ไปต่ำ
เหล้า บ่ต้องซิมว่าซั่น
บักใหญ่อยู่ แต่ว่าตักให้น้อย มันต้อง มันจังได๋รุ่นบ่เสียมบ่เสียม
กินต้มปลา
แต่รุ่นเราย่างกินรส
ต้มปลาก็แซ่บ
ต้มปลาแซ่บอยู่
แกงขี้เหล็กก็แซ่บ
แกงขี้เหล็กมันขมบ่
ไก่ไม่อยาก
เฝ้า เฝ้าแกงเฝ้ามาย่านมันบ่ได้ก็ป้องกันย่านมันบ่แล้ว